าว สองถึงสาม สัปดาห์
อืม
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรประเด็นนี้
ค่ะ
มันแตกเป็นสองฝ่ายจริงๆแล้วมันละเอียดอ่อนมันกระทบเพราะเรามีตัวอย่างของการล็อกดาวน์อย่างเต็มรูปแบบ
ใช่
จากคราวที่แล้วมาแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องของวัคซีนที่มันมีอาการการแพ้เกิดขึ้น
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีกรณีของพยาบาลหนึ่งพยาบาลมีเสียชีวิตแต่ย้ำก่อนว่าเสียชีวิตหลังฉีดเป็นสิบวันอีกกรณีหนึ่งคือมีพยาบาลซึ่งเป็นผู้ชายปากเบี้ยว
อืม
แล้วเขาเรียกร้องว่าเขาต้องได้รับการชดเชยไหม
อืม
เพราะมันเป็นผลจากการฉีดวัคซีนหรือไม่แล้วเดี๋ยวจะมีมุมของคุณหมอด้วยว่าผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องอาการที่บอกคล้ายๆอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
ค่ะ
สรุปแล้วมันมาจากอะไรกันแน่สักครู่ติดตามครับ
ทุกๆแก้ว เราตั้งใจรังสรรค์กาแฟอย่างพิถีพิถัน ทุกๆแก้วยกระดับการดื่มด่ำกาแฟให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี รักษาสิ่งที่มีค่าเพื่อให้คุณภาพคงอยู่เสมอ สู่การเริ่มต้นและสร้างสรรค์อย่างไร้จุดจบ เพราะในทุกแก้ว กาแฟของเราเปี่ยมคุณค่าและงดงามในตัวเอง Nespresso What else?
สะบัดความสวยด้วยผม strong Lolane Intense Care ที่ช่วยบำรุงผมเสียสะสมด้วยโปรเคราติน อี เอ็กซ์ สามโมเลกุล ช่วยให้ผมสวย รู้สึกผมดูแข็งแรงขึ้น มัดความมั่นใจ แล้วใช้ชีวิตให้ strong ด้วย Lolane Intense Care
ขยันแบบนี้ต้องมีรางวัล
นี่ของโปรดคุณปู่ครับ
อร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลง
โปเต้ สามสิบเอ็ด ปี ส่งต่อความอร่อยรุ่นต่อรุ่น โปเต้เกิดมา สามสิบเอ็ด ปี จากบริษัทอาหารดอทคุณ
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรี สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
จากยากวาดสมานลิ้นขาวละออเภสัชชนิดผง พัฒนารูปแบบสู่ขาวละออเมาส์เจล ยาทารักษาแผลในปากขาวละออ สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เป็นแผลในปากใช้ขาวละออเมาส์เจล เลือกคุณภาพ เลือกขาวละออ เป็นยาแผนโบราณ
มีดาวนี่หอมสดชื่น ไม่ห่วงเหม็น
ใหม่ดาวนี่ Expert Summer Cool
มีเหงื่อก็สบาย
ช่วยปกป้องคุณจากกลิ่นเหงื่อในหน้าร้อน หอมสดชื่นด้วยดาวนี่และปกป้องกลิ่นอับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มั่นใจได้ตลอดวัน ใหม่จากดาวนี่
ครอบครัวข่าวสาม ห้าพิธีกรข่าว ห้า character ห้าการนำเสนอ กิติข่าวสามมิติ
จริงจัง ลึกรอบด้าน
ดลยกฤษขันข่าวเช้าตรู่
ล้วงข่าวชาวบ้านขนานแท้
ภาสิทธิ์เรื่องเด่นเย็นนี้
กระชับฉับไวทุกสถานการณ์ข่าวประจำวัน
กันชัยเที่ยงวันทันเหตุการณ์
เกาะติดข่าวขยี้ทุกดราม่า
และการกลับมาของกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์เรื่องเล่าเช้านี้
ข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนช่องสามอยู่กับคุณ พฤษภาคมนี้
ใหม่โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ และน้ำผลไม้แท้เต็มรสชาติที่เก็บในช่วงเวลาที่ดีพร้อมวิตามิน พลัส คัดสรรมาดีมีแต่ความอร่อย
ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เฝื่อนค่ะ
แถมมีรสให้เลือกเยอะ
ใช่มีรสดั้งเดิม spearmint mixed fruit
และก็นี่รสเกลือด้วยนะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart
T plus เปิดประสบการณ์ใหม่ของชาอู่หลง หอมนุ่มสดชื่น ผลิตจากใบชาแท้ มี โอ ที พี พี สิ่งดีๆจากชาอู่หลง สบายๆได้ทุกวันใหม่ชาอู่หลง T plus
กระบะพันยักษ์เสริมเกราะใหม่ด้วยดีไซน์ทรงพลัง ขับเคลื่อนมั่นใจง่ายดายทุกภารกิจ New เอ็ม จี Extender
มะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีนตราโรซ่าไลโคปีน
มีไลโคปีน ยี่สิบแปดจุดแปด มิลลิกรัม มีมะเขือเทศเข้มข้นมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน และยังได้สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วยนะ แถมยังทำเมนูอร่อยได้ตั้งเยอะ
โรซ่าไลโคปีนอร่อยได้ประโยชน์ด้วย
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ด ร้านนี้ฟรีค่าไฟ สอง เดือนเมื่อซื้อ Air Carrier X Inverter Plus ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีกับ